สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลย สวัสดี FC ทุกท่าน พี่ป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ป้านัน มาอัปเดตบอนสีป้านันนะคะ ว่ามีเหลืออะไรมั่ง มีอะไรมั่งนะคะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจต้นไหนต้นอะไรนะคะ โทรมาได้เลย 0812810775 นะคะ เบอร์โทรป้านันนะ ใครสนใจต้นไหนต้นอะไร ทักมาได้เลยนะคะเดี๋ยวป้านันเริ่มบอกนะ เรามาต่อกันเรามาเริ่มต้นที่พรหมพิมานกันเลยพรหมพิมานต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่350นะคะ ป้ายสวยๆนะคะ350 บาทนะคะ ต้นแรกกันนะ แล้วก็ต้นต่อไปนางรากสดนะคะ นางรากสดนะป้านันให้อยู่ที่650 บาทนะคะ650 บาทณเมืองนนท์ต้นนี้นะเมืองนนท์ต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่350 บาทนะคะ มีจุดมีนั่นๆมานะคะ กัดสีออกมานิดๆแล้วนะ350 บาทนะคะ อันนี้จะเป็น ป้านันเอามาแบ่งปันให้ศิลาหุ้มทองไซส์ใหญ่นะคะ อยู่ตู้อื่น ตอนแรกป้านันว่าจะเก็บไว้ตั้งแม่ก็ไม่มีก็เลยต้องเอามาแบ่งปันกัน ไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่500นะคะ ใหญ่จริงนะคะ ป้านันว่าจะไว้ตั้งแม่ป้านันมาแบ่งให้มี2กระถางนะคะ กระถางละ500เลยนะคะ แล้วแต่จะชอบหน้าไหนนะคะให้อยู่ที่2กระถางนะหนึ่งหน้าแดงอันหนึ่งหน้าเขียวนะคะ เขียวแต่สวยนะ ดูหน้านะคะ ไม่ได้เขียวหมดนะ สวยมากเลย สวยจริง แข็งแรง500 บาทนะคะ มาต่อกันด้วยเอนี้เลย นพเก้า นพเก้าป้านันให้อยู่ที่400 บาทนะคะ400 บาทเลยป้านันให้อยู่ที่400 บาท หน้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะ หน้าสวยๆกำลังออกหลอดมาอีกนะเขาเรียกหน้าสวยเลย มีอยู่3กระถางนะ มีอยู่3กระถางอันนี้หน้าเทพๆกันเลย ให้ที่400เลยนะ ถูกสุดเลยนะคะ ป้านันรีบขายหนีฝนเลยครึ้มๆมาอีกแล้ว อันนี้ก็ใช่นะคะป้านันเซลให้400เลยนะ อันนี้มีเจ้าจักรพรรดิเจ้าจักรพรรดิมีอยู่ถางหนึ่งป้านันให้อยู่ที่450 บาทนะคะ ให้อยู่ที่450 บาทหลอดใหม่มาแล้วนะคะ เหลืองมาเลยนะ สีสวยมาเลย มหาเศรษฐีกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่550นะคะ มหาเศรษฐีถางนี้ป้านันให้อยู่ที่550อันนี้เป็นอีกถางหนึ่งที่ว่าใหญ่ๆ ที่ว่ากะว่าจะไว้ทำแม่พันธุ์นะคะ เอาถางนี้ป้านันให้อยู่ที่700 บาทนะคะ ไซส์แม่พันธุ์กันเลย700 บาทนะคะ ไม่แพงเลย อันนี้จะเป็นเมืองใหม่เมืองใหม่ไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่400 บาทนะคะเมืองใหม่ให้อยู่ที่400 บาทนะคะไซส์นี้นะ ต้นนี้ฉลองกรุงน้องมีชื่อว่าฉลองกรุงนะคะป้านันให้อยู่ที่200 บาทนะคะสวยงามจริงๆฉลองกรุงนะคะ ที่200 บาท ต้นนี้จะเป็นพัทยาพัทยาป้านันไซส์ใหญ่ๆเลยไปเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะหลอดใหม่มาสวยเลย ให้อยู่ที่400 บาทนะคะพัทยานะคะมี2กระถางนะ มาต่อกันด้วยนี่เลยพระเอกธาตุบางแก้วธาตุบางแก้วต้นกระถางรุ่นนี้4ใบแล้วป้านันให้อยู่ที่ 1,000 บาทเลย4ใบแล้วให้อยู่ที่ 1,000 บาทมี3กระถางนะคะ งามๆกันเลยนะงามกันเลย สวยๆกันเลย อันนี้จะเป็น หมอสีน้อย ไหม เดี๋ยวป้านันดูก่อนนะ ไม่ ป้านันว่าเป็นหมอสีน้อยเอาป้านันให้อยู่ที่350ไปเลยเซล 350 บาท เทพอัศราเทพอัศราต้นนี้อย่างงามเลย งามเลยใหญ่ด้วยสวยด้วยใครได้ไปโชคดีนะคะ ดูนะ ด่างทุกนั่นเลยนะด่างสวยเลยให้อยู่ที่850นะคะ850ใหญ่ๆกันเลยนะคะ สวยงามเลยแต่ก่อนไม่ได้นะไซส์นี้อยู่ที่ 1,500มาต่อกันด้วย เท้ารำไพเท้ารำไพนะคะไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่400 บาทเลยให้อยู่ที่400 บาทเลยเท้ารำไพนะคะมี3กระถางนะคะ มี3กระถางนะ อันนี้จะเป็น พรเจ้าสัวพรเจ้าสัวป้านันก็ให้อยู่ที่400 บาทนะคะพรเจ้าสัวนะคะ400 บาทด่างๆกันเลยนะ รัตนสินฟอร์มใหญ่ๆไซส์โตๆนะคะฟอร์มใหญ่ๆกันเลยป้ายทุกใบหลอดใหม่มาก็แดงละป้านันให้อยู่ที่450 บาทเลยไซส์ใหญ่ๆกันเลย ไม่ baby นะคะขอบอกเลย ไปตั้งแม่นี้สวยมากเลยต้นนี้ ออมนาคนะคะออมนาคต้นนี้ด่างสวยมากเลยด่างสวยมากมากเลยออมนาคน้องมีชื่อว่าออมนาคป้านันให้อยู่ที่500 บาทนะคะออมนาคนะคะไปได้ไปนะสวยเลยนะมีด่างนะคะ ออมนาค ชมพูทวีป ชมพูทวีปต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่500นะคะ ให้อยู่ที่500บาทนะคะ ชมพูทวีปไซส์นั่นแล้วนะ ใหญ่แล้วนะคะ ป้ายเลย อันนี้จะเป็นเขื่อนป่าสัก เขื่อนป่าสักป้านันให้อยู่ที่300บาทนะคะ เขื่อนป่าสักนะคะ ทางนี้เขื่อนป่าสัก นี้สีเทพารักษ์ สีเทพารักษ์แผงนะคะ แผงได้สวยมากเลย ใครชอบไม้แผงๆแล้วสวย ป้านันให้อยู่ที่300บาทอ่ะ ให้อยู่ที่300บาท เซลให้ ถางนี้น้องมีชื่อว่าพลอยชมพู พลอยชมพูป้านันให้อยู่ที่300บาทไซส์ใหญ่นะคะ ไปเปลี่ยนกระถางแล้วนะ ไซส์ใหญ่นะคะ มาต่อกันด้วย กำแพงเพชร กำแพงเพชรป้านันให้อยู่ที่300บาทนะคะ กำแพงเพชรนะ ต้นนี้สวยเลย ต้นนี้จะเป็น อะไรนะเนี่ยป้านันลืมชื่ออีกแล้วป้านันลืมชื่ออีกแล้วเอาป้านันให้อยู่ที่300บาทเลย สวยขนาดนี้ ให้อยู่ที่300บาทเลยป้านันลืมชื่อ เดี๋ยวป้านันนึกได้ป้านันบอกนะ อันนี้สิริพร สิริพรให้อยู่ที่350บาทเลยนะคะ เร็วกันเลยนะ มีไม่กี่กระถางนะคะ สิริพร อันนี้กำแพงเงิน กำแพงเงินป้านันก็ให้อยู่ที่350เลย มี2กระถางนะคะ ไลน์นี้มีแบ่งให้2กระถางนะคะ ป้านันจะเอามาแบ่งไลน์ละ2กระถาง อันนี้จะเป็น นางตรีชดา นางตรีชดาป้านันก็ให้อยู่ที่300บาทนะคะ ใครสายไม้กาบนะ นางตรีชดานะคะ อันนี้จะเป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ป้านันให้อยู่ที่400บาทนะคะ กัดสีสวยมาแล้วนะ วันศุกร์นะคะ หายากอยู่นะ วันศุกร์นะคะ ป้านันมีอยู่ถางเดียวนะ รีบกันเลย เหลือถางเดียวนะคะ อันนี้จะเป็นเหลืองนะคะ เหลืองกาญจนาป้านันให้อยู่ที่300บาทนะคะ เหลืองกาญจนา ทับทิมเมืองจันทร์ทับทิมเมืองจันทร์ถางนี้ป้านันให้อยู่ที่200บาทเลยค่ะ200บาทกันไปเลย นี่พญามนพญามนป้านันให้อยู่ที่ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ให้ไป ที่300อ่ะ ให้อยู่ที่300บาทพญามน อันนี้จะเป็น10 หมื่น 10 หมื่นถางนี้ป้านันให้อยู่ที่350บาทนะคะ ไซส์ใหญ่อยู่นะ30,000 10 หมื่นนะคะ350บาทนะคะ ป้านันจะพูดผิดอยู่เรื่อยเลย นี่จะเป็นคุ้มทรัพย์ ใช่ไหม ไม่น่าใช่ <coughs> ไม่น่าใช่ นะ คุ้มทรัพย์เหรอป้านันให้อยู่ที่250 บาทเลย250 บาท เปิดๆเลย ด่างๆเปิดๆกันเลย อันนี้จะเป็นสำเภานาคสำเภานาคป้านันให้อยู่ที่200 บาทเลยเซลล์ให้เลยนะเหลือกระถางเดียว ไลฟ์นี้เหลืออย่างละหน่อยนะคะ ป้านันเอามาเซลล์ให้นะคะ กระถางนี้จะเป็น เจ้าหญิงเจ้าหญิงป้านันให้อยู่ที่300 บาทนะคะไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่กันเลยนะมีตำหนิหน่อยนึงนะคะ มีตำหนิแต่ใบอื่นเขาสวยฟอร์มแข็งแรงมากเลย ให้อยู่ที่300 บาทเลยใครไวใครได้นะคะมีไซส์ใหญ่อยู่ไซส์เดียวต้นเดียวนะคะ ต้นนี้จะเป็นนำโชคนำโชคป้านันให้อยู่ที่500นะคะใบดกมากสวยกว่าเขาเลย นำโชคนะคะป้านันมี2กระถางนะ ใครได้ไปนี่นั่นเลยตั้งแม่ได้เลยนะ ใบดกฟอร์มสวยมากเลยถางละ500นะคะ มาต่อกันด้วยพญามนพญามนไซส์ใหญ่ๆกันเลยป้านันให้อยู่ที่300 บาทนะคะพญามนนะคะ มีไซส์นี้อยู่3กระถางนะคะสวยๆทั้งนั้นเลย โตไว อันนี้จะเป็นกำแพงแสนน้องชื่อกำแพงแสนนะป้านันให้อยู่ที่200นะคะให้อยู่ที่200 บาทกำแพงแสน มาต่อกันด้วย อันนี้จะเป็น อะไรเนี่ยเพชรมุนี ใช่ไหมไม่ใช่ดิ เพชรอะไรก็ไม่รู้ป้านันให้อีก200 บาท ป้านันก็ลืมชื่อเนาะชื่อลบอีกแล้วให้200 บาทนะคะ มาต่อกันด้วยสาววารินสาววารินนะคะด่างๆมาแล้วนะให้อยู่ที่300 บาทนะคะไซส์ใหญ่ๆนะคะ ป้านันขายไซส์ใหญ่นะ ถ้าไซส์เล็กกว่านี้ก็มีอยู่ที่200 บาทแต่ป้านันยังไม่ได้ไปตู้ไซส์เล็กนะคะอันนี้ตู้นี้ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่จะมาต่อกันด้วยหมอจินดาหมอจินดาป้านันให้อยู่ที่550เลยไซส์ใหญ่กัดสีกันแล้วนะคะไซส์ใหญ่กัดสีกันเลยหมอจินดา นี่จะเป็นสีกาญจนาภิเษกป้านันก็ให้อยู่ที่500นะคะไซส์ใหญ่ๆกันนะคะใหญ่กันทุกต้นเลยนะอุ้ยต้นนี้สวยมากเลย ท่านผู้ชม FC ทุกท่านสวยมากเลย ป้านันขอ550ต้นเนี้ย ป้านันให้อยู่ที่550ต้นเมื่อกี้ มาต่อกันด้วยต้นนี้จะเป็น ปานตะวันปานตะวันนะคะสาย dark นะ ป้านันให้อยู่ที่300 บาทนะ ปานตะวันนะคะ ให้อยู่ที่300 บาท อันนี้จะเทพทรงทาน เทพทรงทานป้านันให้อยู่ที่350 บาท ไซส์ใหญ่ๆกันเลย ไปตั้งแม่กันได้เลยนะ ไปแล้วสวยกันเลยนะ สวยๆกันเลย เดี๋ยวจะหักอีก ต้นนี้จะเป็น น้องมีชื่อว่า นารีบุรพาหลอดใหม่มาแล้วนะ ป้ายมาเลย นารีบุรพาป้านันให้อยู่ที่300 บาท รีบกันเลยนะ เหลืออย่างละต้นละต้นสองต้นเองนะ ใครไวใครได้นะคะ อันนี้ดาราสีสวรรค์ ดาราสีสวรรค์ป้านันให้อยู่ที่350 บาทนะคะ โตขึ้นเขาจะสวยนะ เขาจะมีด่างๆมา สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้จะเป็น ชื่อนารีบุรพา นารีบุรพาป้านันให้อยู่ที่200 บาทนะคะ200 บาท ต้นนี้จะเป็นสุดปรารถนา สุดปรารถนาป้านันให้อยู่ที่350นะคะ ไซส์ใหญ่แข็งแรงเลย สูง20 เซนได้ เป็นตั้งแม่กันได้เลย อันนี้จะเป็นชื่อเกษตรศาสตร์ เกษตรศาสตร์ป้านันก็ให้อยู่ที่300 บาทนะ เกษตรศาสตร์ ลดทุกต้นเลยนะ อุ้ย นี้จะเป็นทรัพย์เศรษฐี ทรัพย์เศรษฐีป้านันก็ให้อยู่ที่300 บาท เอาเร็วกันเลย เร็วเลยนะ อันนี้สงขลา สงขลาไซส์ใหญ่ๆ สงขลาป้านันก็ให้อยู่ที่300 บาท เหลืออย่างละกระถางสองกระถางนะคะ ป้านันจะได้เอาเบบีมาใส่นะ ฝนมาน้ำมาเดี๋ยวป้านันขนอีก อันนี้จะเป็นสงขลา อ้าวไม่ใช่สิสาวลำพูนป้านันพูดผิด สาวลำพูนต้นนี้ใหญ่ๆไซส์ตั้งแม่ ป้านันจะให้อยู่ที่400 บาท ใครเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะ400 บาทไปแล้วสวยเลย ไปใส่กระถาง8ได้เลยนะ ไม่เรียกว่า6ละ8ได้เลย อ้าวพระนคร พระนครแยกหน่อนะคะ วันนั้นมายังต้นเดียวก้านเดียว อันนี้ป้านันให้อยู่ที่300นะ เขามีหัวนะคะ มาแยกหน่อมานะ มาแยกหัวมา ให้อยู่ที่300 บาท เอามาต่อกันด้วยอันนี้อีกต้นหนึ่งปิดท้ายสำหรับตู้นี้ ตู้นี้จะเป็นมณีทอง มณีทองป้านันให้อยู่ที่350 บาท ไซส์ใหญ่ๆกันเลย แม่พันธุ์เลย ใหญ่เบ้อเร่อเลย350 บาท เดี๋ยวเราไปต่อตู้อื่นกันอีกเนาะ มาต่อกันด้วยตู้นี้นะคะต่อกันด้วยตู้นี้เลยแดงๆกันทั้งนั้นเลย มีในจันหนวดเขี้ยวไซส์ใหญ่นะคะไซส์แม่พันธุ์นะคะ นั้นเน้นเลยว่าไซส์แม่พันธุ์เลยป้านันให้อยู่ที่400เลยไซส์แม่พันธุ์นะคะ ไซส์แม่พันธุ์นายแก้วก็มีนะคะ นี่จะเป็นนายแก้วนะคะนายทองแก้วนายทองแก้วป้านันให้อยู่ที่350นะคะไซส์แม่พันธุ์นะ ป้านันมี ไว้มั่งแล้วนะคะ เอามาต่อด้วยบอนกาบบอนกาบป้านันเลยฟอร์มสวยๆเลยให้อยู่ที่300บาทนะคะฟอร์มสวยๆไซส์ใหญ่ๆกันเลย300บาท มีหลายต้นนะคะฟอร์มสวยทั้งนั้นเลยดูนะบึ้มๆเลยนะคะ300บาทสวยๆกันเลย ต้นเล็กๆต้นเล็กนี่ป้านันให้อยู่ที่200บาทเลย ไม้กาบนะคะ อันนี้ก็กาบนาคราชนะคะอันนี้นะคะพญานาคราชป้านันให้อยู่ที่200บาทนะคะพญานาคราชถ้าเขากัดแดงเขาสวยงามมาก แล้วมาต่อกันด้วย อันนี้มหาโลหะมีติดด่างด้วยนะคะมหาโลหะติดด่างเลยฟอร์มใหญ่ๆอย่างนี้ป้านันให้อยู่ที่400บาทนะคะให้อยู่ที่400บาทนะ อันนี้ไม้กาบไม้กาบนะคะ ป้านันไม่มีชื่อให้นะคะป้านันลืมชื่อป้านันให้อยู่ที่300บาทไซส์ใหญ่ๆเลย ใครอยากสะสมนะคะสวยงามมากไซส์ใหญ่โตไวนะคะอวบๆเลย อันนี้จะเป็นไม้กาบชื่อยาติกา ยาติกาป้านันให้อยู่ที่350บาทนะคะใครเอาไปทำพันธุ์ได้เลยนะยาติกานะคะ เป็นตับนางละครนะคะ อันนี้จะเป็นนางรากสดแต่เขาไม่ป้ายนะคะเขาจะแผงแดงนะป้านันให้อยู่ที่350บาทเลยใหญ่ๆกันเลยนะคะ350เลย อันนี้จะเป็น เทพศิลาพรไซส์ใหญ่ๆเลยป้านันให้อยู่ที่350บาทนะคะเป็นไม้กาบไม้แข้งนะ350บาทเลยสุดๆกันเลย ถูกสุดเลยนะคะถูกสุดกันเลย ต้นนี้ณเมืองนนท์โอ้โหไซส์เบ้อเร่อเลยป้านันให้อยู่ที่400บาท400บาทไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะกัดสีมาแล้วนะมีครบสีแล้วนะคะ400บาทมี2กระถางนะคะ ไซส์เล็กป้านันหมดแล้วนะมั้งเหลืออยู่ตู้นู้นถางนึง มาต่อกันด้วยอันนี้จะเป็น อะไรเนี่ย เทพนาลี เทพนาลีป้านันให้อยู่ที่300 บาทนะคะ เทพนาลีนะคะ นี่จะเป็นพลอยชมพู พลอยชมพูป้านันก็ให้อยู่ที่300 บาทนะคะพลอยชมพู ใครชอบอะไรทักมานะ ตู้นี้ ต้นนี้จะเป็น ต้นนี้จะเป็น สีเทพารักษ์ สีเทพารักษ์ป้านันให้อยู่ที่ต้นนี้เอาให้350เลยให้ สีเทพารักษ์ สวยๆกันเลย มาต่อกันด้วย ต้นไหนดี ต้นนี้จะเป็น สองฝั่งโขง สองฝั่งโขงป้านันให้อยู่ที่350เลยใหญ่ๆเลย สองฝั่งโขง เดี๋ยวเราไปต่อตู้อื่นกันนะเดี๋ยวเราไปต่อตู้อื่นกัน มาต่อกันด้วยตู้ไก่นะคะตู้ไก่นะป้านันยังมีอยู่นะคะไก่ฝรั่งไก่ราชาวดีไก่อมรินทร์นะคะยังมีอยู่นะนี่ไก่ฝรั่งไซส์แม่นะป้านันเอาไว้ให้ดูต้นหนึ่งนะคะ ว่าโตขึ้นเขาจะสวยแบบนี้เลยไก่ฝรั่งนะคะป้านันมีปล่อยต้นละ100นะคะ แล้วจะเป็นไก่ไอ้พวกอมรินทร์ป้านันก็100 บาทนะคะ อันนู้นไก่อัมพันธ์ไก่อัมพันธ์ป้านัน ขอ200นะคะไก่อัมพันธ์นะคะเขาไซส์ใหญ่นะ ให้อยู่ที่200 บาทนะคะไก่อัมพันธ์ ไก่เศรษฐี ไก่ฮาวายป้านันอยู่ที่100 บาทนะคะไก่ฮาวายนะ กัดสีสวยๆกันเลย ไก่ตัวงามก็100 บาทนะคะไซส์ใหญ่ๆกันนะคะไก่ตัวงามป้านันก็ไซส์ใหญ่ๆ100 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกมุมอื่นนะ มาต่อตู้พญาพันวังกันนะคะพญาพันวังต้นละ100 บาทนะคะพญาพันวัง100 บาทนะ100 บาทอยู่ที่ไซส์นี้นะคะ100 บาทกันเลย100 บาทกันเลยนะคะ ไซส์นี้ป้านันขอ150นะคะเขากัดสีฟอร์มสวยมีหัวแล้วนะคะ150สีปาด100ค่ะสีปาด100เลยใครอยากได้ทักป้านันมานะคะ สีปาด100ถ้าไซส์ใหญ่ๆงี้ป้านันให้อยู่ที่250นะคะมีหัวแล้วตั้งแม่ได้เลย ม้ากันทกะม้ากันทกะเหลือไม่กี่กระถางแล้วนะคะ เหลือไม่กี่กระถางแล้วป้านันให้กระถางละ100 บาทนะคะ100 บาทนะมีลูกด้วยนะ ม้ากันทกะนะคะ100 บาทมีลูกด้วย มาต่อกันด้วย แดงๆอย่างนี้เลยป้านันให้กระถางละ100 บาทนะคะ100 บาท ใครอยากได้ทักมานะ100 บาทใหญ่ๆกันเลยนะคะสวยๆสดๆกันเลยนะ ไปต่อ ตู้นี้เป็นมัคควานนะคะมัคควาน100 บาทนะคะมัคควานรังสรรค์ใครยังไม่มีรีบเลยนะคะ100 บาทสวยๆกันเลยนะ100 บาทสวยๆกันเลยแล้วจะมาไอ้แดงๆนี่จะเป็นสกกะนิมิตนะคะสกกะนิมิตป้านัน มีไซส์100กับ150นะคะ อันนี้100นะคะสกกะนิมิตนะคะใครยังไม่มีรีบสะสมเลยนะราคานี้จัดเลยนะคะ มัคควานป้านันมีเยอะนะคะป้านันมีหลายถางรีบกันเลยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย100 บาท100 บาทป้านันเพิ่งมาเปิดตู้นะ100 บาทกันเลย เสือพานเสือพานใหญ่ๆกันเลยไซส์ใหญ่ๆสูงใหญ่นะคะ100 บาทกันเลย100 บาทนะคะมีหัวแล้วนะ ไปใส่ กระถางใหญ่ๆปลูกกันได้เลยนะคะ100 บาทสวยๆกันเลยจะไปต่อที่อื่นจะมาต่อกันในถาดนะคะป้านันเอาเข้าตู้ไม่หมดนะในถาดนะคะสวยๆต้นนี้นะคะชื่อนวลปรางนะคะใครยังไม่มีรีบสะสมเลยนะเขาสวยมากเลยนะขนาดเด็กๆเขายังสวยขนาดนี้นะคะสูงแค่คืบเดียวสวยขนาดนี้นะ โตขึ้นฟอร์ม แม่นะคะสวยมากเลยป้านันให้อยู่ที่350เลยนวลปรางมีชื่อว่านวลปรางนะคะ อันนี้จะเป็นเท้ารำไพเท้ารำไพไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่400 บาทนะคะเท้ารำไพนะคะ อันนี้จะเป็น สีเบญจรงค์สีเบญจรงค์ป้านันให้อยู่ที่200 บาทนะคะสีเบญจรงค์ไทยนะคะ ให้อยู่ที่200 บาท นี่ทุ่งรัตนาไซส์เล็กป้านันให้อยู่ที่200 บาทนะคะใครยังไม่มีสะสมเลยนะ เป็นเหมือนบอนประจำวันจันทร์นะคะ มาต่อกันด้วยอันนี้เลยอันนี้จะเป็น นางมีชื่อว่า ชินบัญชรมี3กระถางนะคะชินบัญชรนะคะป้านันให้อยู่ที่300 บาทนะคะชินบัญชรโตขึ้นสวยงามมาก สวยจริงนะคะ มาต่อกันด้วยชมพู ชมพูพญาชมพูพญาป้านันให้อยู่ที่250 บาทใหญ่ๆกันเลย ชมพูพญา เซลล์กันไปเลย หลวงราชเสน่หาไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่100 บาทหลวงราชนะคะไซส์ใหญ่นะคะฟอร์มใหญ่แข็งแรงไปเปลี่ยนถางแล้วนะ ไซส์นี้ป้านันมีแค่2ถางนะคะไซส์150นะคะ100ป้านันหมดแล้ว อันนี้จะเป็นไก่ฝรั่งนะคะไก่ฝรั่งนี้นะ100 บาทนะคะมีหลายกระถางอยู่นะรีบกันเลยนะคะ100 บาท อันนี้จะเป็น ไก่อัมพันธ์ไก่อัมพันธ์มี2ถางกระถางละ200นะคะอยู่ตรงนี้นะ นี่จะเป็นไก่เศรษฐีกระถางละ200 บาทนะ ไก่เศรษฐีนะคะใครสายไก่นะ นี่จะเป็นไก่แก้วมาลัยทองไก่แก้วมาลัยทองป้านันให้อยู่ที่300 บาทนะคะไก่แก้วมาลัยทอง อันนี้จะเป็นเทพนรสิงห์เทพนรสิงห์ป้านันให้ไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่400 บาทเทพนรสิงห์หายากมากเหลือ3กระถางแล้วนะรีบกันเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหนุมานจองถนน100 บาทหนุมานจองถนนนะคะ ใครยังไม่มีรีบเลยนะ100 บาทนะคะถูกถูก อันนี้จะเป็นหนุมานอมพระพาหนุมานอมพระพาเขาจะแผงไปเป็นหักด่านกันไปหมดละ อนันต์ผ่าจนจะแผงละ100 บาท หนุมานอมพระพา อันนี้จะเป็นศิลาเพชรศิลาเพชรอย่างเขียวนะคะเขาแผงเขียวป้านันให้อยู่ที่300 บาทศิลาเพชรแผงเขียวนะคะ คลิปนี้ป้านันก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะใครสนใจต้นอะไร ที่ป้านันยังไม่ได้พูดนะคะทักถามป้านันมาได้นะคะป้านันมีอีกหลายต้นนะคะแต่ว่าป้านันยังไม่ได้พูดหมดนะคะ ยังกระจัดกระจายอยู่เหมือนเดิม ป้านันกลัวน้ำท่วมป้านันก็เลยเอาพูดแค่นี้ก่อนโอ้อันนั้นไซส์ตั้งแม่ ป้านันแยกไว้ตั้งแม่ละ ใครสนใจต้นไหนต้นอะไรวงกลมมาได้นะคะทักถามป้านันนะ ป้านันไม่ได้บอกหมดทุกต้นนะคะ สนใจต้นไหนต้นอะไรทักถามป้านันมาได้เลย เบอร์โทรป้านัน 0812810775 นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับทุกคนเลยสวัสดีค่ะ